ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็วันนี้ผมขอมาบ่นอะไรแล้วกันนะ วันนี้นะผมก็จะมาบ่นฟิล์มที่ผมเพิ่งซื้อไปเมื่อ1อาทิตย์ที่แล้ว ฟิล์มตัวนี้เนี่ยราคาประมาณ 600กว่าบาทก็คือฟิล์มที่ผมถ่ายดูอยู่เลยครับ ทุกคนก็คิดยังไงก็ลองคอมเมนต์มาดูด้วยกันนะ ก็คือสิ่งที่ผมจะมาบ่นกับเจ้าฟิล์มตัวนี้เนี่ยคือถ้ามันราคาไม่แพงนะผมจะไม่บ่นเลย คือผมได้ไปอ่านในเว็บมาแล้วนะครับว่าเจ้าฟิล์มตัวนี้เนี่ยมันเนี่ยสามารถแบบกันรอยขีดข่วนได้ดี แล้วก็สามารถกันกระแทกได้ แล้วกระจกมันเนี่ยแข็งระดับ 9H นะครับ 9H ก็คือแบบมันแบบต้องใช้แร่อะไรสักอย่างแต่ถึงแบบหน้าจอมันจะเป็นรอย แต่ว่าหลังจากที่ผมใช้ไป1อาทิตย์ใช่ไหมครับ ฟิล์มก็เป็นตามภาพเลยครับ คือฟิล์มมันเป็นแบบรอยเยอะมาก ที่ผมถ่ายมันจะเป็นรอยนิดเดียวแต่จริงๆคือมันเยอะมากๆนะครับ คือผมมีโทรศัพท์เครื่องเดียวผมก็ขี้เกียจถ่าย อันนี้ผมพูดจริงๆนะคือมันรอยเยอะกว่าในรูปเยอะมากๆเผื่อทุกคนไม่เชื่อนะครับ นี่นะครับ การรอยขีดข่วนได้อย่างยอดเยี่ยม ยอดเยี่ยมมากเลยครับ ผมนี่สุดยอดไปเลยนะครับ แล้วอีกอย่างนะครับที่ผมมาใช้ฟิล์มเจ้าตัวนี้เนี่ยคือมันไม่ใช่อะไรนะครับ คือตอนแรกอ่ะผมไปติดมาอยู่แล้วนะครับ ก็คือเป็นฟิล์มตัวนี้ก็คือฟิล์มตัวนี้เนี่ยมัน300กว่าบาท แต่ว่ามันไม่เต็มจอนะครับ ผมก็เลยอยากได้เต็มจอผมก็เลยซื้อฟิล์มที่ผมถ่ายดูเมื่อกี้มา แต่ว่ามันติดตรงที่ว่าฟิล์ม300นี้เนี่ยมันแทบไม่เป็นรอยเลยครับฟิล์มไอฟิล์มตัวเมื่อกี้รอยมาจากไหนก็คือเวลาผมใช้ใช่ไหมฝุ่นมันชอบมาติดที่ฟิล์มแล้วผมก็จะใช้เสื้อเช็ดแต่ว่าเวลาใช้เสื้อเช็ดเนี่ยเจ้าฟิล์ม600เนี่ยคือแบบมันเป็นรอยขีดข่วนเยอะมากเลยนะครับ แต่ว่าลองดูเจ้าฟิล์ม300ตัวนี้นะครับ คือมันแทบไม่มีรอยเนี่ยแล้วผมแบบทักไปถามในเพจเขาเขาก็บอกว่าแนะนำให้แต่เคลมผมถามบอกว่าทำไมฟิล์มเป็นรอยง่ายเขาก็ไม่ตอบนะครับเขาบอกว่าเคลมเคลมอย่างเดียวเลยนะครับ ทุกคนคิดเหมือนผมไหมครับว่าถึงเราเคลมมาเนี่ยเราเอาไปใช้เนี่ยแล้วเราก็ใช้เสื้อเช็ดเนี่ยมันก็น่าจะเป็นรอยขีดข่วนง่ายเหมือนเดิมนะครับผมว่าถึงไม่ใช้เสื้อเช็ดมันก็เป็นรอยง่ายเหมือนเดิมนะครับรอยขีดข่วนรอยขนแมวเนี่ยแต่ว่าดูเจ้าฟิล์ม300นี่คือมันไม่มีอะไรเลย ก็คือนี่แหละครับสิ่งที่ผมจะมาบ่นคือผมว่าบริการหลังขายเขานี่แบบไม่ค่อยดีนะครับ อีกอย่างฟิล์มมันก็ไม่ค่อยดีนะครับฟิล์ม690 เกรดคุณภาพราคาแค่50 บาทอะไรเงี้ยก็ที่ผมตัดสินใจซื้อเจ้าตัวนี้มามันก็มีเหตุผลอีกอย่างนึงด้วยก็คือผมเห็นเขารีวิวมานะเขาบอกว่ามันดีมากๆนะครับก็คือดีสุดๆไปเลย มาบ่นแค่นี้แหละทุกคนคิดยังไงก็ลองคอมเมนต์มาดูนะครับคือแบบผมเครียดแล้วผมก็หงุดหงิดมากคือแบบขอเงินคืนก็ไม่ได้นะครับไปแล้วครับมาบ่นแค่นี้แหละ